สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่หอมพามาเบิ่งดอกไม้จ้าทุกคน แม่หอมพาทุกคนมาเบิ่งดอกไม้ แม่หอมสิพาย่างไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ดอกไม้งามๆแม่หอมมาช้าโพด มันละเป็นนั่นอยากมีใบแหน่แล้วจ้ะทุกคน อันบ่แม่นดอกซากุระติ รึแม่นดอกซากุระพี่น้อง <laughs> เบิ่งมันหล่นหลายเลยเด้พี่น้อง ตะกี้เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ตะกี้มันละเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้องเห็นชัดบ่ เห็นชัดบ่จ้ะทุกคน เห็นชัดบ่ ยาวไปฮอดพู้นเด้จ้ะทุกคน ยาวไปฮอดพู้นงาม แม่หอมว่ามันงามดีแม่หอมมาถ่ายซุปีเด้จ้ะทุกคน แม่หอมมาถ่ายซุปีซุปีมาถ่ายเอา แต่ว่านี่ก็อยากมืดแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แม่หอมมาค่ำโพด มันบ่มีแดดแต่ว่าแสงมันก็บ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะแม่หอมสิพาย่างไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ พอได้ส่งพอได้มีการบ้านเนาะจ้ะเนาะ พอได้มีการบ้าน แม่หอมสิพามาเบิ่ง พาย่างไปเรื่อยๆเห็นบ่จ้ะทุกคน เห็นบ่พี่น้องเสียงนกเสียงเด็กน้อยเล่นสนามเด็กน้อยเด้น่ะทุกคน <laughs> ใกล้ทะเลเด้น่ะเบิ่งอู่เรือพู้น อู่เรือแม่หอมก็สิ พาย่างย่างช้าๆเนาะจ้ะเนาะ คันย่างเร็วเดี๋ยวพี่น้องก็สิ ลายตาหนาวพี่น้องหนาวหนาวเบิ่งลมดู ลมหนาวเด้ทุกคน นี่เขาก็มีขายไอติมเขาก็มีขายพิซซ่าเนาะจ้ะเนาะแต่แม่หอมก็ พามาเบิ่งดอกไม้จ้ะ พามาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้งามๆสวยๆ สวยๆเบิ่งนกนกนกพี่น้องเบิ่งนก <laughs> นกเรียนดอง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 อยู่จ้ะทุกคน รถ <laughs> นกนกเบิ่ง อันแถวนี้แม่หอมมาถ่ายซุปีอันนี้ มันเริ่มมีใบแล้วตะกี้บ่มีใบเด้พี่น้อง อันดอกมันหล่นแล้วมันก็เริ่มสิมีใบแล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งดอกไม้ซื่อๆนี่ล่ะจ้ะทุกคน คันฮอดหน้าเริ่มสิร้อนแหน่จั่งซี้ก็ ดอกไม้ก็ พอแต่น้ำแข็งเบิดก็ดอกไม้ก็มีโลดจ้ะเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ วิถีชีวิตของ คนไทยในต่างแดนพี่น้อง แม่หอมก็ เป็นคนต่างแดน <laughs> แดนไกลไกล ไกลไกลอีหลีเด้พี่น้อง เออ เห็นไหม เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่งามงามทุกคน ซุมนี้ก็แม่นดอกไม้เด้เนี่ย ซุมนี้ก็ได้นี่ดอกไม้เด้เนี่ยจ้ะทุกคนนี่ ดอกไม้คือกันเด้เนี่ย นี่ อยู่บ้านแม่หอมก็มีอยู่จ้ะนี่ นี่ดอกไม้ นี่ดอกไม้ก็ดอกไม้คือกัน ต้นนั้นก็แม่นดอกไม้คือกัน แต่ว่าแม่หอมว่าดอกซุมนี้มันสวยดีทุกคน ดอกซุมนี้มันงาม แม่หอมว่างาม แม่หอมว่ามันเป็นสีชมพูแหม เป็นสีน่ารัก ชมพู ชมพู แล้วแม่หอมก็สิพาข้ามมาทางนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคน เบิ่งเรือพู้น พู้นน่ะ ยาวไปฮอดพู้นเด้ ยาวไปฮอดทุกคน ยาวไปฮอดพู้นเลย พู้นน่ะ อันทางพู้น พู้นน่ะ เบิ่งมันปลิวออกพี่น้อง คันแม่หอมมาช้ากว่านี้ 2-3 มื้อบ่เหลือเด้เนี่ย ดอกเสียเหลือแต่ใบเด้เนี่ยทุกคน ก็สิเป็นดอกเสียเหลือแต่ใบเนาะ เห็นบ่ แม่หอมก็สิพาขึ้นมาเทิงเขา ขึ้นมาเทิงนี่เบิ่งเรือ เบิ่งอู่เรือเด้นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งอู่เรือทุกคน เบิ่งอู่เรือ หม้องจอดเรือเขา แต่ว่าเรือเขาบ่ทันได้ออกดอกจ้าทุกคน เรือเขาบ่ทันออก แล้วแม่หอมก็ย่างไปย่างมา ย่างบ่เบิ่งอีกตกหลุมอันน้ำบ่อเสียเขาอีกซ้ำซะ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง นก เบิ่งแหน่ โอ้ย หนาวเด้นี่พี่น้อง ทางกระไตแม่หอมก็สิสั่นแล้วเด้นี่ พู้นน่ะนกพี่น้อง พู้นน่ะนก นกเป็นก้อนเป็นก้อนเดียว แม่หอมพามาชมดอกไม้ซื่อๆล่ะจ้ะทุกคน พามาชมดอกไม้ ดอกไม้งามๆเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้งามๆไปเรื่อยๆ ทางพุ้น ทางพุ้นก็แม่นเรือ ทางพุ้นก็หม้องจอดเรือคอนโดพี่น้อง บ้านแม่หอมก็ขึ้นไปเทิงเขาพุ้นเนาะ เนาะจ้ะทุกคนเนาะ เบิ่งแหน่ แม่หอมเวียงไปเวียงมาพี่น้องก็สิลายหูลายตาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ ลายหูลายตาละ เอานก นก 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 <laughs> บินมา มาใส่หัวแม่หอมซะ เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่จ้ะทุกคน นก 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 <laughs> ไล่ถ่ายเอานกพี่น้อง ไล่ถ่ายเอานก ดอกไม้ยามนี้มันงามตั๊วทุกคน ดอกไม้หน้านี้มันสวย สวย สวย พุ้นน่ะ เด็กน้อยก็เล่นตึมตึมอยู่จ้ะทุกคน วิถีชีวิตอยู่บ้านเฮามีบ่ฮึ บ้านเฮาบ่ แม่หอมบ่ค่อยเห็นเนาะ บ้านเฮาก็สิมีแต่ดอกไม้ ดอกทองคันซัง ดอกอิหยังนำหน้าบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่นี่มันเป็นดอกไม้ขึ้นซุปีจ้ะพี่น้อง เป็นดอกไม้ขึ้นซุปีซุปี มื้อนี้แม่หอมก็บ่มีหยังดอกจ้ะ แม่หอมพามาเบิ่งดอกไม้ซื่อๆ มาเบิ่งดอกไม้ว่า ประเทศนอร์เวย์ดอกไม้มันเป็นแบบใด เป็นแบบนี้แหละจ้ะทุกคน มันก็มีดอกไม้หลายอย่างเด้ มีดอกไม้หลายอย่างหลายแนวว่าเฮาสินั่นแบบใด พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ แม่หอมกะพอได้มีการบ้านส่ง พอได้มีการบ้านส่งพี่ยูเนาะจ้ะเนาะ พอได้มีการบ้านส่งพี่ยู บางคนก็มาเล่นหลายหลายเลยพี่น้อง มันเป็นสวนเด็กเล่นพุ้นน่ะ ยาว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 ไปฮอดพุ้นเลยพุ้น ยาวไปฮอดพุ้นเลย พวกต้นดอกมันก็เป็นก้อนเป็นเหง้าอยู่ ทางพี้ก็ยาวไปฮอดพุ้น ทางพี้ก็ยาวฮอดพี้ ตาลาวก็รออยู่แม่หอมอยู่พุ้น โอ้ย จั่งซี้ล่ะ ได้เมียครีเอเตอร์ว่าติ เบิ่งนก นก นก ได้เมียครีเอเตอร์เป็นซี้ล่ะจ้ะทุกคน ซี้ล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้แม่หอมแหน่ บายบายจ้ะทุกคน บายบาย ฝากกดแชร์กดไลค์แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ